สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเอวาค่ะ
ลูกค้าได้ทำศัลยกรรมอะไรไปคะ
ทำตาสองชั้นค่ะ เป็นเคสแก้มีปัญหาชั้นตาใหญ่ แล้วก็ดูตาปรือ
ค่ะ
แล้วก็มองเห็นรอยแผลเป็น แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเคสที่แก้ยากมากๆ ก็คือเราไปปรึกษาที่ไทยอะค่ะมาหลายโรงพยาบาลแล้วก็คือคุณหมอส่วนใหญ่ก็คือไม่รับแก้ค่ะ ก็เลย สนใจที่จะมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีค่ะ
ทำไมถึงเลือกให้ทาง SO-ME เป็นคนดูแลคุณเอวาในครั้งนี้คะ
ก็จริงๆแล้วนะคะวาก็ปรึกษามาค่อนข้างที่จะหลายโรงพยาบาลแต่ว่าที่เลือกโรงพยาบาลนี้ก็เพราะว่าทาง SO-ME เนี่ยแนะนำมาคือจริงๆแล้ว ปัญหาที่เรากังวลเนี่ยก็คือเรากลัวว่ามันจะแก้ไม่ได้แต่ว่า SO-ME เนี่ยให้คำแนะนำดีมากแล้วก็ดูแลดีมากๆค่ะทั้งก่อนผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดค่ะแล้วก็ยังมี
อืม
โปรโมชั่นที่แบบที่เราสามารถที่จะเลือกให้แล้วก็ปรับให้เข้ากับ budget ของเราได้ค่ะ อยากฝากถึงทุกคนนะคะที่สนใจอยากจะมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะ SO-ME ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่สามารถแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษากับเพื่อนๆได้แล้วก็ให้การดูแลทั้งก่อนผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
SO-ME.